สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำยายเพ็ญอีกแล้ว แกงใส่มีไข่มดแดงพี่น้อง เอาบักแข้งบักเขือใส่นำพี่น้อง ผักขะก็มี ผักขะหรือผักชะอม ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง หน่อไม้ยามนี้มันกำลังออกพี่น้อง ยายเพ็ญเลยไปหาสับเอา พอได้มาแกงพี่น้อง บ่เอาหลาย ยากยากแต่ละมื้อยายเพ็ญพี่น้อง <laughs> ลางมื้อก็ได้เฮ็ด ลางมื้อบ่ได้เฮ็ด มาแซ่บๆ นำยายเพ็ญพี่น้อง ผักกินกับ ผักหนอกพี่น้อง มากินกับแกงหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงก็น้อยหน่อย จะคือใส่ คือไข่มดแดงนำเขาเจ้า หมกละ 20 บาทพี่น้อง ใส่บักแข้งบักเขือนำ กินกับผักหนอกแซ่บๆ พี่น้อง ข้าวเจ้าด้วยพี่น้อง แซ่บทุกคำ นี่ผักกันจอง ผักข่า แกงใส่นำพี่น้อง มันจะเข้ากัน เอา ไข่มดแดงจักคือใส่หน่อยหลายพี่น้อง <laughs> แกงใส่อย่างละเล็กละน้อยใส่กันพี่น้องจั่งแซ่บ หน่อไม้ยายเพ็ญไปสับเอาแต่หน่อนางดินพี่น้อง อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นหน่อขาว เพราะว่ามันอยู่ในดินมันสิสีขาว เขาเจ้าก็เลยเอิ้นแต่หน่อสีขาว แต่ว่ายายเพ็ญเอิ้นหน่อนางดิน แต่หน่อในอันนี้มันขาว โอ้ มันหน่อขาวมันเลยหวานจ่วยๆ พี่น้อง เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ ยายเพ็ญก็กินบ่เบิดดอก อิ่มก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า